วันนี้เราอยู่ที่ วัดไร่ขิง นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปภายในวัดกัน ตอนนี้ผมอยู่บริเวณลานจอดรถ นะครับ ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะกราบสักการะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวัด คนค่อนข้าง เยอะเลย พื้นปูหญ้าเทียมนะครับ ไม่ร้อนเท้า แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นโซน สวนหย่อม มีน้ำตกจำลองด้วย ก็แวะถ่ายรูปกันได้นะครับ น้องๆเด็กๆก็ถ่ายรูปด้านหน้าของตัววัด เป็นสวน สวยๆ มี รูปปั้นสัตว์จำลองด้วยนะครับ เป็นช้างเป็นกวาง นี้เป็นส่วนของทำบุญนะครับ เดี๋ยวผมขอทำบุญ ลงศพก่อน ตรงนี้ก็เป็นตักบาตรสตางค์ แล้วแต่ความถนัดนะครับของของของแต่ละคน ก็เลือกทำบุญกันดู ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะหล่อเทียนนะครับ เป็นทำบุญหล่อเทียน เป็นเทียนประจำวันเกิด เราก็ ลองเลือกดูตามปี ตามปีเกิดของเรา เสร็จแล้วก็เอาไปหล่อ ระวังความร้อน ส่วนนี้ก็จะเป็น ชุดตุ๊กตาไม้ นะครับ วิถีชีวิตชาวนา ทำนาข้าวของของไทยในอดีต สมัยโบราณ คือเด็กๆจะชอบมากนะครับ เราก็หยอดเหรียญสิบบาทลงไป ตุ๊กตาไม้ก็จะเคลื่อนไหว แล้วก็มีทำนองเพลงเป็นเพลงพื้นบ้านโบราณ เท่าที่เห็นนี่รอบๆตู้นี่จะมีเด็กๆยืนล้อมอยู่เต็มเลย ก็ชอบมาก หยอดลงไปสิบบาท เราก็จะได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆที่เขารอรอดูตุ๊กตาไม้พวกนี้เคลื่อนไหว ส่วนพระอุโบสถ ด้านในนะครับ สักการะบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงได้ วันนี้คนค่อนข้างเยอะ ส่วนนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคล หลวงพ่อวัดไร่ขิง มีทั้งเหรียญและรูปหล่อ แล้วก็เป็นพระ สมเด็จก็มีนะครับ วัตถุมงคล วัดไร่ขิง หลวงพ่อวัดไร่ขิง เหรียญมหามงคลเจดีย์ สวยงามครับ นี่ก็เป็นท้าวเวส นะครับท้าวเวสสุวรรณโน องค์เล็กองค์ใหญ่ นี่ก็เป็นเหรียญ หลวงพ่อวัดไร่ขิงอีกด้านก็เป็นท้าวเวสสุวรรณโน ก็เลือกบูชากลับบ้านกันได้ สวยงามครับ สมเด็จย้อนยุค ส่วนนี้เรากำลังเดินเข้าไปเป็นโซนของพื้นที่บ้านดินอินทนัท นะครับ ก็จะมีเป็น ประติมากรรมใน ในบ้านดิน แต่ผมดูแล้วก็คือเป็นเป็นเป็นปูน แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ปลาคาร์ฟที่เขาเลี้ยงไว้รอบๆบ้านดินอินทนัทมีหลายบ่อเลย ปกติเขาจะมี เลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยด้วยการดูดนม แต่วันนี้พนักงานพักเบรกอยู่หนึ่งชั่วโมง ติดพักนะครับ เราก็คงไม่ได้ไม่ได้เห็นกัน เผื่อใครมาเที่ยวก็ลองมาแวะโซนนี้ดูอาจจะได้เห็นก็ได้นะครับ มีหลายบ่อเลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นด้านในของบ้านดินอินทนัท นะครับ เราก็จะเจอ เอ่อรูปปั้นตัวละครในวรรณคดีไทยของเรา สามารถถ่ายรูปได้ แล้วก็จะมีพระพุทธรูป ในปาง ต่างๆนะครับ แล้วก็พวก เอ่อรูปปั้นบุคคลสำคัญด้วย อันนี้ก็เป็นทางออก เดี๋ยวเราจะเดินกันออกไปทางด้านโน้นคือประตูทางออก ก็จะมีประติมากรรมฝาผนัง เป็นตัวละครวรรณคดีไทยของเรา ถ่ายรูปได้ ครับ อันนี้ก็พระพุทธรูป ริมแม่น้ำ อนุญาตให้เลี้ยงปลาอย่างเดียวนะครับไม่ไม่ ไม่ให้นำปลามาปล่อยเพราะว่าจะถูกปลาใหญ่กิน บางคนไม่ทราบนะครับเอาปลามาปล่อยแล้วก็พอตอนตอนที่ปล่อยเนี่ย ปลาใหญ่มันก็จะกินปลาตัวเล็ก บรรยากาศรอบๆในวัดไร่ขิง สวยงามมาก
คราวนี้ก่อนกลับหลังจากเราทำบุญกันแล้ว ฝั่งตรงข้ามวัดไร่ขิง ก็จะมี ของกินของฝากเยอะแยะมากมายเลย คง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 ต้องมาดูกันเองอะครับ เพราะว่าเยอะมากมีข้าวหลามขนมจากเครื่องดื่ม แล้วก็เป็นของกิน อร่อยอร่อยเยอะแยะครับ ลูกชิ้นยืนกิน ขนมจีบ คือหิวหิวก็แวะซื้อกลับไปกินในรถ ได้เลย ครับ ก็ของกินน่าสนใจ เยอะแยะ เดี๋ยวผมจะพา ชมไปเรื่อยๆก่อน นะครับ เพราะว่ามีหลายอย่างเลย แล้วก็ หลายเจ้ามาก
เอาเสร็จเรียบร้อยนะครับเราเดินทางกลับ ก่อนวันนี้ วัดไร่ขิงนครปฐม มีโอกาสก็แวะมาสักการะหลวงพ่อวัดไร่ขิง ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า